ช่วงนี้ขอชมสูงเกียรติครับพบสัมผัสกับลูกหลานบ้านเราชาวถนนหักน้อย หลานสาวแท้ๆของคุณพ่อมิ่งหาดขุนทดครับออกปรากฏสู่หน้าเวที นางเอกศศิธร มิ่งเมืองครับ
สร้อย ไม่ใช่สาวมีลูกสอง ไม่มีสำรองเรื่องรัก ผัวเป็นรั้วครอบครัวเป็นรัก สร้อยเฝ้าตระหนัก ไม่ได้ ไม่มีพัดภาครักเพิ่ม อยู่กับ พี่เติม จนตาย ขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณอาเตียนะคะ
คนจนจน รักหน้ามนใจจริงโทแม่ ยอดหญิง น้องอย่านิ่ง ดูได้
ขอและดีๆแม้ ไม่มี อะไร ถ้ารักจริง จากใจ น้ำใจ รักไปครอง
ทำอย่างไรพี่จะได้ เกี่ยวดองเพราะพี่ไม่มีเพชรทอง จะให้น้องสมหน้า
ยามเราจรต้องดิ้นรนสอหา แล้วสะสมเงินตรา รู้ ว่าแสนเชื่อ
รักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
จะรักมาชีวาปรารถนา รักยังยื
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ทั้งคืน
น จะเป็นไรไปถ้าใจเรากลมกลืนหากรักแท้ยังยืนน้องไม่มีอื่นหรอกนะ
จะรักเมียคนเดียวไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด
รักนานๆไปกลัวพี่ชายจะเบื่อลา
อย่าหวั่นไปเลยสามเชยมองตา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา
ขอจุมพิษสักครา
ก่อนวันวิวาห์เถิดเอ๋ย
ยิ่งจนยิ่งทุกข์ ลูกก็ยิ่งที่ เกิดมากันปี ละคน ชีวิตจับเจ้า ก็เรามันจน เพราะขาดผู้คน ส่งเสริม
ถึงมีลูกแล้วหัวก็ รัก ไม่มีมากมากมัวมอง ขอเป็น คู่จองดวงใจ ไม่เคยมีใคร มาเพิ่ม
มาปลูกกระต๊อบ อยู่ที่พานกระต่ายหวังเป็น ที่ตาย เจ้าเติม ขอบใจนะสร้อย ขอบใจสร้อยมากๆไม่รู้ว่าทั้งโลกเนี่ยจะมีผู้หญิงสักกี่คน ที่ยอมทน จงรักภักดีด้วยความซื่อสัตย์ทนอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไม่มีอะไร จะให้ความสุข สบายใจแก่สร้อยเลย สร้อย
จ้ะพี่
พี่คิดไปคิดมานะนี่ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น ที่เห็นแก่ตัวสักนิดคิดมากสักหน่อยป่านนี้คงจะทิ้งจะหนีพี่ไปไปแล้ว ทั้งที่สร้อยเนี่ยวันนั้นสร้อยสามารถเลือกได้ที่จะเป็นเจ้าสาวของลำพองป่านนี้ก็คงจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายอยู่กินอย่างสุขสบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพ่อนาคเด้อขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พ่อนาคอาย
แต่อยากยืมท่องไปเบิ้งไล่เนาะ
นี่พี่เติม <laughs> นี่พี่เติมจ๋าจะให้สร้อยแต่งงานกับหลวงลำพองได้ยังไงในเมื่อสร้อยเนี่ยไม่เคยรักพี่หลวงลำพองเลยสักนิดสร้อยเนี่ยรักพี่เติมถึงแม้จะลำบากกัดก้อนเกลือกินก็ช่างสร้อยยอมจ้ะพี่
ขอบใจนะสร้อยนะ ที่ทนอยู่กับพี่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เราจะรักกันจนชั่วนิรันดร์นะสร้อย ลูกชายคนโตของเราเนี่ยดูลักษณะท่าทาง กำยำล่ำสันทีเดียว แข็งแรงดีซะด้วยพี่อยากจะให้ลูกชายคนโตของเราเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นหัวไร่ปลายนา
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยอยากจะเห็นลูกเนี่ยได้บวช ผัวเนี่ยตายไปจะได้เกาะชายเพื่อเหลืองลูกขึ้นสวรรค์ ส่วนลูกชายคนเล็กของเราดูสิสร้อย ผิวพรรณวันนะดีซะด้วยแต่ผิดตีตรงที่3วันดี4วันไข้ก็ออดกระแอด สงสัยจะทำงานหนักไม่ไหวลูกชายคนเล็กของเราเนี่ยพี่หมายมั่นปั้นมืออยากจะให้เขาเนี่ยได้เรียนหนังสือจะได้เป็นนายร้อยห้อยกระบี่บ้านเราเนี่ยมันยากจน มีลูกรับราชการสักคนเนี่ย ก็คงจะพอมีหน้ามีตากับเขาได้บ้างพอได้พึ่งพาอาศัย
นี่พี่เติม สร้อยเนี่ยไม่เคยหวังอะไรมากหรอกจ้ะขอให้ลูกทั้งสองคนของเรานี่เป็นคนดีก็พอจ้ะพี่
วันนี้พี่จะออกไปดูไร่แตงสักหน่อย แม่นยังละบัดเนี่ย
วันนี้น่ะเหรอ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เอาอะไรมาให้เนี่ยข้าวอะไรเนี่ย ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ใช
คือสิกินได้
่ <laughs> เป็นหยังกินบ่ได้
มันแมนอยู่ติ เอาข้าวเหนียวมาให้ลิเกกินแม่ สำเนียงก็แหงบ่ท่านใด บอกเมียรักให้อยู่บ้าน ให้อยู่บ้านรอผัว
รีบไปรีบมานะพี่เติมนะ
ทั้งแม่บ้าน ทั้งงานในครัว รอผัวกลับมา
รับร่างของเจ้าเติมครับ ก็เป็นหลวงลำพอง